เรื่องเว็บไซต์น่ารู้
เฟซบุ๊กเป็นบริการเครือข่ายสังคมสัญชาติอเมริกัน สำนักงานใหญ่อยู่ที่เมนโลพาร์ค รัฐแคลิฟอร์เนีย เฟซบุ๊กก่อตั้งเมื่อวันพุธที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2004 โดยมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก และเพื่อนร่วมห้องในมหาวิทยาลัย อินสตาแกรมเป็นโปรแกรมแบ่งปันรูปภาพและคลิปวิดีโอสั้นๆ ได้รับการคิดค้นในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2553 ผู้ใช้งานสามารถถ่ายรูปและตกแต่งรูปภาพได้ตามต้องการ
ไลน์เป็นโปรแกรมเมสเซนเจอร์ระบบส่งข้อความทันที ที่ญี่ปุ่นซื้อมาจากเนเบอร์ คอร์ปอเรชั่นของเกาหลี ที่มีความสามารถใช้งานได้ทั้งโทรศัพท์มือถือและระบบปฏิบัติการไอโอเอส แอนดรอยด์ วินโดวส์โฟน ล่าสุดสามารถใช้งานบนคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลและแมคไอโอเอสได้
ทวิตเตอร์เป็นบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์จำพวกไมโครบล็อก ก่อตั้งเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2006 โดยผู้ใช้สามารถส่งข้อความยาวไม่เกิน 280 ตัวอักษร